สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อโอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนธันวาเราเข้ามาสู่บรรยากาศของคริสต์มาส พี่น้องที่รักครับปี 2024 ซึ่งกำลังจะจบลงเนี่ยเราเป็นปีแห่งการเป็นพยานครับ และเราตั้งใจว่าจะไม่เพียงปีนี้แต่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปชีวิตของเราจะอยู่เพื่อเป็นพยานเพื่อข่าวประเสริฐพี่น้องที่รักครับเราอยู่ในหัวข้อที่สำคัญที่สุดเพื่อจะมีชีวิตคริสเตียนที่เกิดผลนั่นก็คือการเต็มล้นด้วยพยาน ซึ่งวันนี้เราจะมาศึกษากันใน1โครินธ์บทที่2ข้อ16และข้อ12โอเคเกี่ยวกับเรื่องพระทัยของพระคริสต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำครับขอพ่อพูดและทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำแล้วขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระไม่ว่าพี่น้องท่านหนึ่งท่านใดเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูเราเรียกให้เกิดการเคลื่อนไหวเราเรียกให้พระพรที่เป็นของเราแล้วในฝ่ายวิญญาณเคลื่อนไหวเราเรียกให้เกิดหมายสำคัญและการอัศจรรย์แล้วเราบอกว่าสิ่งต่างๆกำลังเกิดขึ้นเรากำลังก้าวไปข้างหน้าก้าวขึ้นสูงและไม่มีสักคนหนึ่งที่เข้ามาใช้เวลากับพ่อและจะขาดบำเหน็จเราป่าวประกาศว่าบำเหน็จและพระพรเหล่านั้นกำลังล้นไหลอย่างเป็นอิสระทุกคนกำลังก้าวหน้าขึ้นทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูงในนามพระเยซูอาเมนเอาละให้เราดำดิ่งไปที่พระคำแต่ก่อนที่เราจะตรงไปที่พระคำประจำวันผมอยากให้เราสรุปผมจะสรุปง่ายๆเลยก็คือว่า เราที่เป็นคริสเตียนนั้นเราได้รับการเจิมแล้วด้วยรับพระวิญญาณด้วยพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดโอเคและการเจิมนั้นดำรงอยู่ฉะนั้นสิ่งที่คริสเตียนต้องการไม่ใช่การเจิม ไม่ใช่มันไม่สำคัญแต่เพราะว่าการเจิมนั้นเราได้รับแล้วและได้รับอย่างไม่จำกัดและการเจิมดำรงอยู่การเจิมนั้นคือพระวิญญาณเองโอเคแต่สิ่งที่เราจะทำให้เราเกิดผลทำตามหน้าที่ที่พระเจ้าตั้งไว้สิ่งที่ทำให้คริสตจักรยุคแรกเนี่ยพลิกโลกสิ่งที่พระเยซูบอกให้รอคอยจริงๆแล้วคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าแต่เป็นหน้าที่ของเราเอเฟซัสบทที่5ข้อ18พูดอย่างชัดเจนและอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ นั่นหมายถึงว่าการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเป็นสิ่งที่เราทำโอเคเมื่อใช้คำว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจริงๆก็คือความหมายคือว่าพระวิญญาณจะไม่เพียงแต่อยู่ในวิญญาณของเราแต่ล้นออกมาซ่านออกมาอยู่ในจิตใจอยู่ในร่างกายของเราแล้วก็ไหลไปภายนอกเมื่อไหร่ก็ตามที่ไหลไปภายนอกนั้นเราก็เป็นรั่วๆนะเหมือนพระเยซูคริสต์ที่คนเข้ามาแตะชายฉลองพระองค์ หายโรคหมดเหมือนคนที่เข้ามาในระยะที่เงาของเปโตรไปหายโรคหมดผีถูกขับออกเหมือนผ้าเช็ดหน้าผ้ากันเปื้อนของเปาโลที่ไปวางไว้ที่ใครคนนั้นก็หายโรคผีถูกขับออกพี่น้องที่รักและนั่นคือน้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับคริสเตียนทุกคนนั่นเป็นสาเหตุที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าจงเต็มล้นด้วยพระญาณพระเจ้าต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคริสเตียนทุกคนเพราะพระเจ้าต้องการให้คริสเตียนทุกคนเป็นพยานที่มีประสิทธิภาพเพื่อพระองค์พี่น้องที่รักครับเอเฟซัสบทที่5ข้อ18เนี่ยพูดอย่างชัดเจนว่าจงเต็มล้นด้วยพระญาณซึ่งสื่อว่าอันแรกหน้าที่ของการเต็มล้นด้วยพระญาณไม่ใช่หน้าที่พระเจ้าแต่เป็นหน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่ของศิษยาภิบาลผู้นำไม่ใช่หน้าที่ของผม ผู้นำนมัสการหัวหน้ากลุ่มเซลล์ไม่เป็นหน้าที่ของเราเอง 2เมื่อพูดอย่างนี้ว่าจงเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์ต้องแปลว่าเราต้องสามารถทำได้ไม่นั้นคำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งที่ไม่สมเหตุสมผล 3เมื่อพูดว่าจงเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์แปลว่านี่คือน้ำพระทัยพระเจ้า 4เมื่อพูดว่าจงเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์และจริงๆแล้วในรูปแบบ ไวยากรณ์ภาษากรีกบอกว่าจงเต็มล้นด้วยพระญาณอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้แปลว่าถ้าเราไม่ทำเราทำบาปครับและจริงๆสิ่งนี้แปลด้วยว่าไม่มีการรอคอยไม่จำเป็นต้องเป็นการรอคอยการเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์โอเคไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าแต่ขึ้นอยู่กับเราเพราะว่าพระคัมภีร์สั่งให้เราทำพี่น้องเข้าใจไหมครับแล้ววิธีง่ายที่สุดที่จะทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์คือการพูดภาษาแปลกพี่น้องไปดูนะครับนี่เป็นสาเหตุที่ภาษาแปลกๆถูกต่อต้านมากที่สุดโดยผู้เชื่อที่ขาดความเข้าใจเป็นเพราะว่ามารซาตานกลัวสิ่งนี้ว่าในที่สุดแล้วถ้าคนเต็มล้นด้วยพระญาณบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะเดินเหมือนพระเยซูคริสต์เขาจะเกิดผลพี่น้องต้องไม่ลืมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณก็คือเต็มล้นด้วยพระเจ้าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจแปลว่าเต็มล้นด้วยความสามารถเหนือธรรมชาติฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วรับผิดชอบในส่วนของตัวเองทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ล้นจะข้างพระวิญญาณของพระเจ้าไหลออกมาและยิ่งไหลก็มากขึ้นนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งชีวิตทำลายความตายทั้งหมดนำมาซึ่งการรักษานำมาซึ่งคนจำนวนมากได้รับความรอดและนั่นอยู่ที่เราจงเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วทำสิ่งนี้ทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดภาษาแปลกพูดเรื่อยๆพูดขณะแล้วเราจะเป็นต้องรู้ว่าขณะที่เราพูดภาษาแปลกโอเคตามพระคำของพระเจ้านั้นเราเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจเพราะว่ากิจการบทที่1ข้อ8พระเยซูบอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิ์อำนาจเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านนั่นแปลว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มและทั่วแคว้นยูเดียและทั่วแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกแปลว่าเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ว่าเราจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกโอเคเราเต็มล้นไปด้วยฤทธิ์อำนาจที่จะเป็นสักขีพยานเรามีทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อการเป็นสักขีพยานไม่เพียงแต่การพูดความกล้าหาญแต่ฤทธิ์อำนาจและหมายสำคัญจงเข้าใจความจริงข้อนี้โอเคข้อพระคัมภีร์ที่อยู่ในสีแดงๆทั้งหมดเป็นสิ่งที่ผมสอนไปแล้วไปไล่สอนและไล่เรียนให้รู้ไว้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุดสำหรับชีวิตคริสเตียนจงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและเดินเหมือนลูกของพระเจ้าเอาล่ะให้เรามาดูพระคัมภีร์หลัก พี่น้องที่รักให้เราดูข้างบนก่อนหัวข้อย่อยที่เรากำลังเรียนกันปัจจุบันคือปัจจุบันการเสริมกำลังเนี่ยเกิดขึ้นภายในโดยพระวิญญาณไม่ได้เกิดขึ้นภายนอกในฟิลิปปีบทที่4ข้อ13เมื่อเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังซึ่งหมายถึงพระเยซูคริสต์เมื่อเปาโลพูดอย่างนี้ท่านไม่ได้หมายถึงพระเยซูคริสต์ที่อยู่ข้างนอกท่านหมายถึงพระเยซูคริสต์ที่อยู่ข้างใน โอเคซึ่งก็คือพระวิญญาณนั่นเองเพราะว่าจริงๆแล้ว พระวิญญาณที่ว่าคือพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักสิ่งนี้สอดคล้องกับสิ่งที่เปาโลบอกว่าอะไรนะขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงมากฝ่ายจิตใจกับท่านโดยเดชของพระวิญญาณของพระองค์โอเคตามฤทธิ์เดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในเราซึ่งจริงๆก็คือ ขอโทษที่ผมพูดผิดเอาใหม่ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์กระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้ตามฤทธิ์เดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเราฤทธิ์เดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเราเนี่ยคือพระวิญญาณ พี่น้องเห็นยังคือ เราจะเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นภายนอกเนี่ยเมื่อมันขึ้นอยู่กับการที่พระวิญญาณทำงานอยู่ภายในเราแล้ววิธีการที่จะปั๊มพระวิญญาณให้ไม่เพียงแต่อยู่ในวิญญาณของเราแต่อยู่ในร่างกายจิตใจคือการพูดภาษาแปลกเอาล่ะดูต่อไปดูนะดูที่1โครินธ์บทที่2ข้อ16บอกว่าเพราะใครเล่า รู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าโอเคองค์พระผู้เป็นเจ้าในที่นี้น่าจะหมายถึงพระเยซูคริสต์เพื่อจะแนะนำสั่งสอนพระองค์ได้ โอเคก็คือคำถามนี้ก็คือไม่มีใครหรอกที่รู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจะแนะนำสั่งสอนพระองค์ได้แต่โอเคจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่อ้างมาจากอิสยาห์บทที่40ข้อ13ซึ่งเราจะดูกันข้างล่างบอกว่าแต่เรามีพระทัยของพระคริสต์พี่น้องเห็นยังสิ่งที่เปาโลกำลังบอกคือไม่มีใครรู้พระทัย โอเคขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจะไปแนะนำสั่งสอนพระองค์แต่เราเองมีพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าเรามีพระทัยของพระคริสต์ พี่น้องก็จะยังนั่นหมายถึงว่าการมีพระทัยของพระคริสต์ก็คือทำให้เรารู้ สิ่งที่พระวิญญาณของพระเจ้าเปิดเผย คำว่าพระทัยของพระคริสต์ที่ว่าเนี่ยจริงๆเมื่อเรามีโอกาสดูกันเนี่ยก็คือพระทัยของพระคริสต์เนี่ยอยู่ผ่านทางพระวิญญาณซึ่งหมายถึงว่าอยู่ในวิญญาณของเราพี่น้องเข้าใจครับจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าไม่มีใครฉลาดที่จะไปให้คำแนะนำกับพระเจ้าได้แต่ตรงกันข้ามพระเจ้าสามารถให้คำแนะนำกับเราเนื่องจากเรามีพระทัยหรือใจของพระคริสต์และใจของพระคริสต์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ในวิญญาณของเราเมื่อเราบังเกิดใหม่ดูต่อไป ให้เรามาดูกันถึงสิ่งที่อิสยาห์บทที่40ข้อ13พูดเพื่อเราจะเข้าใจ1โครินธ์บทที่2ข้อ16มากขึ้นบอกว่าใครให้คำแนะนำแก่พระวิญญาณของพระยาเวห์พี่น้องเห็นยังฉะนั้นคำว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ว่าก็คือพระวิญญาณ เห็นยังหรือเป็นที่ปรึกษาของพระองค์หรือผู้ให้คำสอนแก่พระองค์พูดง่ายๆคือไม่มีใครฉลาดที่จะไปให้คำแนะนำสั่งสอนกับพระวิญญาณแต่ตรงข้ามปัจจุบันนี้พระวิญญาณอยู่ในเรานั่นแหละพระทัยของพระคริสต์เนี่ยมาทางพระวิญญาณครับ แล้วนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เรา รู้ถึงสิ่งต่างๆทุกอย่างที่พระเยซูรู้เรารู้แหละโอเคเพียงแต่ว่าอยู่ในวิญญาณแล้วเราจำเป็นต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเพื่อให้สิ่งที่รู้ในวิญญาณนั้นไหลออกมาพี่น้องที่รักดูต่อไป ข้อ12โอเคให้เราสนับสนุนให้รู้ว่าจริงๆแล้วพระทัยของพระคริสต์เนี่ยก็คืออยู่ในพระวิญญาณเนี่ยบอกว่าเห็นไหมในบริบทบอกว่าเราไม่ได้รับวิญญาณของโลกแต่ได้รับพระวิญญาณเห็นยังซึ่งมาจากพระเจ้าเราได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้าถามว่าทำไมดูดิเพื่อจะรู้สิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานแก่เราพี่น้องเห็นยังพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยได้ประทานให้กับเราเพื่อเราจะรู้พี่น้องจำได้ยังยอห์นบทที่16ครับพระวิญญาณนำเราไปสู่ความจริงทั้งมวลแต่ผมอยากชี้ประเด็นอีกอันหนึ่งพี่น้องเห็นนะบอกว่าเพื่อเราจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานให้แก่เราเห็นยังแปลว่าอะไรก็คือพระเจ้าประทานสิ่งต่างให้แก่เราเยอะมาก แล้วพระวิญญาณมาเพื่อจะให้เรารู้ถึงสิ่งนี้พี่น้องเห็นยังสอดคล้องกับเอเฟซัสที่เปาโลอธิษฐานว่าเพื่อท่านจะได้รู้ว่าท่านความหวังในการทรงเรียกแปลว่าท่านเป็นใครรู้ถึงมรดกท่านมีอะไรรู้ถึงว่าท่านทำอะไรได้พระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่เข้ามาในตัวเราเพื่อจะทำให้เกิดสิ่งนี้ทำให้เกิดการรู้พระวิญญาณของพระเจ้านี่แหละโอเคพระทัยของพระคริสต์ความคิดของพระคริสต์อยู่ในพระวิญญาณของพระเจ้า โอเคนั่นเป็นสาเหตุที่เราที่เป็นคริสเตียนนั้นจำเป็นต้องอนุญาตให้พระวิญญาณของพระเจ้าเต็มซ่านอยู่ในเราเป็นความคิดจิตใจของเราใหม่พี่น้องที่รักฉะนั้นจำไว้ว่าปัจจุบันนี้ระบบการเสริมกำลังเนี่ยเกิดขึ้นภายในไม่ใช่ภายนอกนี่เป็นสาเหตุที่คริสเตียนไม่ได้รอพระเจ้าโอเครอพระเจ้าเป็นเพราะพระเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยไงปัจจุบันพระเจ้าอยู่ในพี่น้องเห็นยังคริสเตียนไม่ได้แสวงหาพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าแสวงหาเราเรานมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องซึ่งก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับพระเยซูคริสต์ฟิลิปปีบทที่3ข้อ3บอกพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้อย่าเป็นผู้เชื่อที่ผสมพันธสัญญาจงเป็นผู้เชื่อพันธสัญญาใหม่ รู้ว่าปัจจุบันนี้เนื่องจากพันธสัญญาใหม่เนื่องจากการเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่เนื่องจากการลงมาสถิตอยู่ภายในของพระวิญญาณสิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบการเสริมกำลังภายในโอเครวมทั้งสติปัญญาการเปิดเผยพระทัยของพระคริสต์ทั้งหมดอยู่ในเราโดยผ่านทางพระวิญญาณของพระเจ้าพี่น้องที่รักแล้วพระวิญญาณที่ว่าก็คือพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังในตอนนี้คำว่าองค์พระเจ้าหมายถึงพระเยซูคริสต์กับพระวิญญาณเนี่ยถูกเปรียบเทียบกันเพราะว่าจริงๆแล้วพระวิญญาณคือพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์อันนี้เป็นสาเหตุที่พระคัมภีร์1โครินธ์บทที่ข้อ17บอกว่าฝ่ายคนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าหมายถึงพระเยซูคริสต์ก็เป็นวิญญาณเดียวกันเราเป็นวิญญาณเดียวกันพระวิญญาณ ของพระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในวิญญาณเดียวกันเข้ามาอยู่ในวิญญาณเราปั่นรวมกันสมูทตี้เป็นวิญญาณเดียวกันเรียบร้อยฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้อย่าร้องเรียกหาการช่วยเหลือจากภายนอกจงร้องเรียกหาการช่วยเหลือจากภายในร่วมมือกับพระวิญญาณทำส่วนของคุณจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มตลอดเวลาพูดภาษาแปลกเรื่อยๆแล้วรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจรับการเสริมกำลังแล้วหมายสำคัญการอัศจรรย์และสิ่งที่ดีต่างๆจะไหลออกมาจากคุณไม่หยุดแล้วคุณจะเป็นแหล่งชีวิตจำไว้ว่าคุณคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้เผยพระวจนะถึงผมบอกว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์จะทำกิจเหมือนพระองค์และทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าโอ้โหผมบอกว่าในอันนั้นอยู่ในยอห์นบทที่10ข้อ12ยอห์นบทที่6ข้อ37 38 39พระเยซูบอกว่า ผู้ที่เชื่อ โอเคผู้ที่เชื่อในพระองค์ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิตจะไหลออกมาจากภายในผู้นั้นพี่น้องได้ยินนะแม่น้ำแห่งชีวิตไม่ได้ไหลมาจากพระเยซูคริสต์ไหลออกมาจากผู้ที่เชื่อในพระองค์เพราะว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์เป็นวิญญาณเดียวกันแค่นั้นไหลออกมาจากตัวเขาก็คือไหลมาจากพระเยซูคริสต์ที่ในตัวเขา ฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจความจริงข้อนี้คุณจะเข้าใจไหมครับจงทำให้พระวิญญาณสร้างอยู่เต็มตัวแล้วพุ่งทะลักมาสู่ชีวิตของคุณเพื่อชีวิตของคุณจะเกิดผลให้เราดูมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand 111โอเคเอาล่ะ Love Thailand 111เนี่ยแปลว่ารักประเทศไทย111โอเคซึ่งแปลว่าภายในปี2028ก็คือไม่เกิน4ปีเนี่ยจะครบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเป้าหมายที่เราอยากเห็นก็คือ1 1 1 3ตัวหนึ่งแรกมีผู้เชื่อ1ล้านโอเคตอนนี้มี5 แสนที่เราทวีคูณหนึ่งที่2มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้า10,000คนหนึ่งที่3มีคริสตจักรหนึ่งแห่งพูดง่ายๆคือ ศิษยาภิบาล1คนดูแลคริสตจักรมีผู้เชื่อประมาณ100คนเราจะมีคริสเตียน1ล้านคนภายในปี2028ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นจริงได้แน่นอนอันนี้เป็นคณิตศาสตร์ธรรมดาใช้แค่ความตั้งใจก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราจะกลับใจใหม่และดำเนินชีวิตตามพระคำกิจการบทที่20ข้อ24ไม่ได้มีชีวิตอยู่แบบเห็นแก่ตัวแต่มีชีวิตอยู่เพื่อเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์แล้วเป็นด้วยเนื้อหาที่ถูกต้องก็คือพระคุณของพระเจ้าที่ถูกทำให้สำเร็จโดยพระเยซูคริสต์และทำด้วยวิธีการที่ถูกต้องก็คือทำพร้อมกับทำหมายสำคัญเราจะไม่เพียงแต่เห็นคริสเตียนแค่1ล้านภายในปี2028เราจะเห็นประเทศไทยเชื่อพระเจ้าแต่พี่น้องที่รักเราต้องกลับใจใหม่เราต้องทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะถึงแม้คริสเตียนทุกคนจะประกาศข่าวประเสริฐได้แต่คริสเตียนที่ประกาศข่าวประเสริฐแล้วมีประสิทธิภาพและเกิดผลลัพธ์โลกคือคริสเตียนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเป็นความรับผิดชอบของเราจงทำสิ่งนี้เอาละเรื่องหนึ่งนั้นความดีผมเริ่มมาออกมันหมดเขตไปแล้วฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงพี่น้องที่รักครับจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงประกาศข่าวประเสริฐประกาศทุกวันถ้าทำต่อหน้าไม่ได้ให้ทำที่ ออนไลน์มาเอาเฟซมาเอาลิงก์หน้าเฟซของผมโอเคเอาคลิปเอาลิงก์ไปแปะอธิษฐานแชร์ในกลุ่มแชร์ส่วนตัวที่สำคัญก็คือให้รู้ไว้ว่าจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วทำหมายสำคัญเจอคนป่วยเมื่อไหร่วางมือสั่งในนามพระเยซูคริสต์เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นตัวอย่างเจอคนมีผีผีรบกวนสั่งให้ผีออกไปคุณมีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บและผีทุกกรณีถึงแม้เราไม่มีสิทธิอำนาจเหนือคนแต่ผีที่อยู่ข้างใน โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในเรามีสิทธิอำนาจทุกกรณีไม่จำเป็นต้องอนุญาตพระเจ้าได้มอบหมายหน้าที่ให้กับเราที่จะทำสิ่งนี้ในการรักษาโรคขับผีและประกาศพระกิตติคุณจงออกไปและทำด้วยกันให้ผมได้ยินเราพูดบ้างเอาล่ะพี่น้องที่รักเรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูเนี่ยแตกหักเพื่อให้เราหายดีโอเคนี่เป็นสิ่งที่เปโตรบอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายไม่ใช่จะพระเยซูได้เจ็บปวดไปแล้วถูกเฆี่ยนไปแล้วฉะนั้นเราหายดีไปแล้วเช่นเดียวกันกับที่พระเยซูได้จัดการกับความบาปทั้งหมดโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้นโอเคใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์คุณได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิดแล้วฟังนะไม่ใช่คุณเชื่อแล้วพระเจ้าให้พระเจ้าให้ก่อนแล้วโดยความเชื่อคุณมารับคุณเห็นความแตกต่างยังก่อนที่เราจะร้องเรียกพระเจ้าได้ตอบแล้วโดยพระเยซูคริสต์นั่นคือพระราชกิจที่สำเร็จแล้วเอาละรับยาของเรารับพระกายของพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์จงหายป่วยเราสั่งผู้ป่วยคนทุกคนที่มีอาการผิดปกติไม่ว่ารู้ตัวไม่รู้ตัวไม่ว่าสาเหตุจะเกิดขึ้นจากอะไรโอเคไม่ว่าจะเป็นมานานขนาดไหนไม่ว่าหมอจะพูดอะไรเราเป่าประกาศว่าพระเยซูได้รักษาแล้วเราขอเป่าประกาศและปลดปล่อยความเชื่อปลดปล่อยพระคุณเราปลดปล่อยคำอธิษฐานด้วยความเชื่อแล้วเป่าประกาศว่าพระเยซูได้ถูกเฆี่ยนเพื่อเราหายดีผมได้เจ็บแทนไปแล้วนั่นเป็นการแลกเปลี่ยนจากสวรรค์ฉะนั้นเราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดหายตาบอดมองเห็นหูหนวกได้ยินเป็นใบ้พูดได้น้อยกว่านั้นหายอาการป่วยทางจิตโอเคหายอาการที่ป่วยที่เกิดจากอุบัติเหตุการรบกวนของวิญญาณชั่วหายในนามพระเยซูอาการป่วยที่เกิดขึ้นจากวัคซีนการรักษาที่ผิดวิธีหายเราสั่งในนามพระเยซูคริสต์ด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูจงออกไปสุขภาพดีจงมาเราปลดปล่อยทุกสิ่งที่จำเป็นสั่งวิญญาณชั่ววิญญาณทุพพลภาพวิญญาณอ่อนแรงออกไปเราปลดปล่อยทูตสวรรค์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการ creative miracle ทำให้เกิดการเอาอวัยวะในสวรรค์มาใส่ให้ในนามพระเยซูคริสต์เป็นปกติในนามพระเยซู พี่น้องที่รักครับ สำรวจดูคุณหายแล้วแล้วเมื่อคุณพบว่าคุณหายแล้วเขียนคำขอบคุณพระเจ้าเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปว่าคุณเคยเป็นอะไร โอเคแล้วคุณหายจากอะไรผมเป่าประกาศนะคุณหายแล้วครับ ไม่ว่าจะค่อยๆดีขึ้นและหายคุณหายแล้วเพราะพระเยซูได้จัดการจงเข้าใจความจริงข้อนี้ยึดมั่นในความเชื่อของคุณรู้ว่าหายแล้วเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันพระเลพูดสิ่งดีเพื่อเรา พระเลพูดถึงอะไรพูดถึงบาปที่ได้รับการยกพระเลพูดถึงเกียรติและสง่าราศีการครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตพระโลหิตเอาความอับอายไปเอาความรู้สึกผิดออกไปพระโลหิตทำให้เรามีชัยชนะ พระโลหิตทำให้เรามีชัยชนะเหนือซาตานโอเคโดยคำพยานโอเคทำให้เกิดการทะลุทะลวงในนามพระเยซูคริสต์ทำให้เกิดสิ่งดีผมป่าวประกาศว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ปลดปล่อยเราออกมาจากวิญญาณชั่วปัจจุบันมารและลูกสมุนอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราเต็มไปด้วยชัยชนะวิญญาณชั่วตัวไหนพยานขัดขวางในชีวิตเราสั่งจงไปลงนรก เราปลดปล่อยทูตสวรรค์ลากมันไปที่นั่นเราบอกว่าพี่น้องที่รักครอบครัวของเรามีความสุขเราได้รับการอวยพรลูกหลานของเรารักพระเจ้าเราเป่าประกาศถึงการชำระโดยพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เหนือทุกที่ที่อยู่ประกาศว่าน้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จคำสาปแช่งต่างๆไม่มีวันนี้เป็นวันเริ่มต้น1 ธันวาเราเป่าประกาศว่าสิ่งที่ดีต่างๆกำลังเกิดขึ้นโอเคถ้าพระเจ้าไม่ได้ห่วงพระเยซูคริสต์ ที่เราระลึกถึงในช่วงเทศกาลคริสต์มาสพระเจ้าไม่ได้ห่วงสิ่งดีใดๆสิ่งใดก็ตามที่ท่านต้องการจงเชื่อและรับเอาไว้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้เอาล่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกวันเข้ามาฟังและจำเริญขึ้นพูดพร้อมกันกับผมชีวิตของฉันขึ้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 นสุดเสียงชาโลมพระเจ้าพรครับวู้ฮู้ฮู้